สร้างสามัคคี เอากิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ เอากิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน เอากิจกรรมทำใจให้เบิกบาน เอากิจกรรมการทำงานสร้างสามัคคี เนี่ยแม่ครับผมจะภาคภูมิใจมากเลยนะ ถ้าไปเล่าถึงเรื่องนี้ให้แม่ฟังนะ มันเป็นความพร้อมเพรียงที่หาดูที่ไหนไม่ได้นะ ถ้าจะดูความพร้อมเพรียงจริงๆต้องดูที่จังหวัด <laughs> ดูที่นี่นะฮะพร้อมเพรียงจริงๆนะโดยเฉพาะรุ่น 1,700 ปีท่านพยายามดีมากนะสุดยอดตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ตบมือห้าครั้ง เอาตบให้ดังกว่านี้ เดี๋ยวพี่ไอซ์ดูนะพี่น้องที่เคารพครับ20 จังหวัดมาอยู่ที่ตรงนี้พี่ไอซ์ยังไม่ได้บอกเลยตบแบบไหนทำไมต้องตบได้พร้อมเพรียงกัน แปลกใจมากเป็นเพราะเราคือคนรุ่นที่ เยี่ยมมากเลยสุดยอดจริงๆเยี่ยมจริงๆตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที หัวเราะอย่างนี้ให้ดังๆ นะแม้แต่หัวเราะยังพร้อมเพรียง20 จังหวัดจะหาดูที่ไหนได้โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ได้บอกให้หัวเราะเป็นจังหวะแบบไหนถ้าจะหัวเราะได้พร้อมเพรียงนี่แหละครับความตั้งใจมุ่งมั่นสุดยอดของคนรุ่นที่ อัญมณีที่ทรงคุณค่าของแผ่นดิน ความประทับใจอันนี้มีโอกาสกลับบ้านที่กำแพงเพชรจะเล่าให้แม่ฟังนะประทับใจจริงๆนะสุดยอดเลยถ้าพี่ไอ้ทำมือระดับเอวหนูหัวเราะฮ่าฮ่านะถ้าระดับเอวหัวเราะฮ่าฮ่าระดับเอว ถ้าพี่ไอ้ทำมือระดับเข่าหนูหัวเราะฮี่ฮี่นะ ถ้าพี่ไอ้ทำมือระดับไหล่หนูหัวเราะแฮ่แฮ่นะ ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที หัวเราะอย่างนี้ให้ดังๆทำไมจำได้ เฮ้ยความจำเป็นเลิศเลยนะ ไปที่ไหนมาไม่รู้หัวเราะได้แบบนี้แล้วร้องรักหัวเราะผิดมาความจำไม่ธรรมดาจริงๆสมคำเล่าลือว่านี่คือคนรุ่นที่ อัญมณีที่ทรงคุณค่าของแผ่นดิน ประทับใจจริงๆพี่น้องที่เคารพของพี่ไอซ์เลย เยี่ยมเลย ทำตามพี่ไอซ์นะสวัสดีเราไปเจอกันครั้งแรกสวัสดี สวัสดี วันนี้ เรามาเจอกัน เธอ กับฉัน พบกัน สวัสดีลุกขึ้นยืนหาคู่ ลุกขึ้นยืนหาคู่นะ หาคู่หาคู่หาคู่ตัวเอง สวัสดี สวัสดี วันนี้ เรามาเจอกัน เธอ กับฉัน พบกัน สวัสดี มันเป็นเพลงถ้าพี่ไอ้บอกเปลี่ยนคู่ หนูต้องเปลี่ยนคู่ไปหาเพื่อนคนใหม่แล้วเปลี่ยนไม่ทันถ้าท่านใดเปลี่ยนไม่ทันจะต้องมาแสดงเพื่อนดูจ่ามาจ้าทิ้ง อายกตัวเลย เยี่ยมอ้าว สวัสดี สวัสดี วันนี้ เรามาเจอกัน เธอ กับฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีเปลี่ยนคู่เร็วไปคู่เร็วไปเอ้าสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีเปลี่ยนคู่อีกทีเอ้าสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีเปลี่ยนคู่อีกทีเอ้าสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีเปลี่ยนคู่เร็วไปเอ้าสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี ถามชื่อเล่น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  ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นเดี๋ยวพี่ไอ้จะสุ่มตัวอย่างเดี๋ยวพี่ไอ้จะสุ่มตัวอย่างว่าชื่อเล่นถูกต้องไหมนะว่าชื่อเล่นถูกไหมเอ้าสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีเปลี่ยนคู่อีกทีเร็ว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 สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกันเธอกับฉันพบกันสวัสดีถามชื่อถามชื่อ ถามชื่อแล้วถามชื่อเล่นเดี๋ยวพี่ไอ้ถามตอบไม่ได้จ่ามาจ้าทิ้งจาเลยนะ เอ้าเปลี่ยนคู่สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกันเธอกับฉันพบกันสวัสดี ถามชื่อถามชื่อเล่น อ้าวทำตามเพลงนี้ ทำตามเพลงต่อไปนี้ ท่านใดเดี๋ยวถามก่อนท่านใดเปลี่ยนคู่ไม่ทันตอนเพลงที่ไอ้ขึ้นมา ออกมาหาพี่ไอ้ซะดีๆอย่าให้พี่ไอ้ต้องอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ้าวตบมือหนึ่งคนหนึ่งคนแล้วก็ยังไม่ดังตบใหม่ตบใหม่อีกครั้งอยากให้ดังแล้วต้องตบสองคนตบมือสองคนเร็วหนึ่งสอง คนสองคนแล้วก็ยังไม่ดังเอาตบไม่ตบไม่อีกครั้งอยากได้ดังก็ต้องตบสามคนตบมือสามคนสามคนแล้วก็ยังไม่ดังตบไม่ตบไม่อีกครั้งอยากได้ดัง
ตบสามคนตบมือสามคนสามคนแล้วก็ยังไม่ดังตบมืออีกครั้งตบให้ดังแล้วก็นั่งลง อ่ะ ตอนนี้เราได้สามคนแล้ว มีใครเกินไหมครับมีสี่ไหม มีกี่คน อ้าวสอง คันชิต นี่ตอนนี้เป็นเศษสองคนเดี๋ยวเราจะเชิญวิทยากรมาอีกหนึ่งท่านเพื่อให้ท่านครบสามคน ทีนี้กติกามีอยู่ว่า เกมนี้เป็นเกมที่ให้ท่าน รู้จักกัน เมื่อท่านไปอยู่ที่ตรงไหนก็แล้วแต่จะไปยืนจุดไหนไปหาใครก็แล้วแต่ให้ถามชื่อเขา ชื่อเล่นเขาแล้วก็ เขามาจาก ที่ไหน คันชิต มาอยู่คู่นี้ อ่ะ ไม่ทันแล้วเดี๋ยวก่อนฟังก่อนเกมนี้มีชื่อว่า เกม ผึ้ง หารัง ตอนนี้ท่านมีสามคนกำหนดเลยใครเป็นผึ้งยืนขึ้น ใครเป็นผึ้งครับใครเป็นผึ้งยืนขึ้นหนึ่งคน ผึ้งหนึ่งตัว ผึ้งหนึ่งตัวผึ้งทำท่าผึ้งด้วยครับที่ทำท่าผึ้งครับ
ครับพึ่งแบบนี้นะครับ
บินบินผึ้งบินไว้ อีกสองคนเป็นรัง รังยืนขึ้น รังยืนขึ้น รังก็จะเอามือประกบกันข้างบน แล้วก็ให้ผึ้งเข้าไปอยู่ในรังก่อน ผึ้งเข้าไปอยู่ในรัง หลังจากนั้นเขาก็จะร้องเพลงไปพอร้องเพลงปุ๊บมันจะมีคำสั่งด้วยกันสามแบบ หนึ่ง อย่าพึ่งไปดิ
ครับ
หนึ่ง ผึ้งเปลี่ยนรัง หมายความว่าให้รังเนี่ยอยู่เฉยๆแล้วผึ้งก็บินไปที่รังอื่นแล้วก็ไปอยู่ในรังเขาแล้วก็ถามชื่อถามนามสกุลถาม
ครับ
ญาติพี่น้องเขามาจากไหน
ก็ไปสร้างความรู้จักนะครับสร้างความรู้จัก
ไปที่รังใหม่
และคำสั่งที่สองครับคือ
คำสั่งที่สองรังเปลี่ยนผึ้ง
ก็สลับกันนะ
ผึ้งก็จะอยู่เฉยๆรังก็จะไปวิ่งไปหาผึ้งตัวใหม่แล้วก็ไปถามว่าเขาชื่ออะไร
ใช่ครับ
คำสั่งที่สามผึ้งแตกรัง หมายความว่าทุกคนต่างคนต่างไปไปจับคู่กันใหม่ให้ได้สามคนเหมือนเดิมเอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อแสดงว่าเข้าใจ หึงหึงหึงเอ้าผึ้งน้อยบินหารังเอ้าหึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารังโอ้ผึ้งจ้า เจ้าบินหา อะไร ผึ้งตอบทันใด ผึ้งน้อยบินหารังเอ้าผึ้งผึ้งผึ้งเอ้าผึ้งผึ้งผึ้งถามด้วยถามชื่อเขาด้วยดิผึ้งผึ้งผึ้งเอ้าผึ้ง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 น้อยบินหารังผึ้งผึ้งผึ้งเอาผึ้งน้อยบินหารังโอ้ผึ้งจ้า เจ้าบินหาอะไร ผึ้งตอบทันใดเอ้าผึ้งเปลี่ยนรัง ผึ้งเปลี่ยนรังผึ้งเปลี่ยนรังรังจะไปไหนแล้วรังก็อยู่กับที่ผึ้งเข้าไป
รังอยู่กับที่อ่ะรังอยู่กับที่ครับรังอยู่กับที่ อ่ะ
ผึ้งผึ้งผึ้งเอ้าผึ้งผึ้งผึ้ง
ขณะที่ร้องนะครับขณะที่ร้อง ถามคู่ถามคู่
ผึ้งผึ้งผึ้งละผึ้งน้อยบินหารังผึ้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 งน้อยบินหารังโอ้ผึ้งจ้า เจ้าบินหาอะไร ผึ้งตอบทันใดเอ้าผึ้งแตกรัง เอาจับคู่ใหม่เลยจับคู่ใหม่ ใครจะเป็นรังใครจะเป็นผึ้งก็ได้ ได้ยังได้ยังได้ยัง ผึ้งผึ้งผึ้งน้อยบินหารัง ผึ้ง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 น้อยบินหารังโอ้ผึ้งจ้า เจ้าบินหาอะไรผึ้งตอบทันใด รังเปลี่ยนผึ้ง ใครเป็นผึ้งบินอยู่เฉยๆรังเปลี่ยนผึ้งไอ้นี่แตกรังไปแล้ว เอ้าผึ้งไปไหนรังนี้ผึ้งไปไหน รังนี้ยังไม่มีผึ้งแล้ว นู่น อันนี้น่าจะตัวต่อ
ผึ้งน้อยบินหารัง
ผึ้งผึ้งผึ้งถามเขาหรือยังเขาชื่ออะไรแบบนี้ชอบมาแล้ว
ถามชื่อนะครับถามชื่อถามมาจากไหน ถามชื่อเล่นมาจากไหนอยู่โรงเรียนสีนี้
เอาผึ้งน้อยบินหารัง
ครับ
โอ้ผึ้งจ้า เจ้าบินหาอะไร ผึ้งตอบทันใด ผึ้งน้อยบินหารังผึ้งน้อยบินหารังเอ้าผึ้งเปลี่ยนรัง ผึ้งผึ้งผึ้งเฮ้ยรังมันมีผึ้งสองตัวไม่ได้มันล้นมันล้น ผึ้งผึ้งผึ้งเอาผึ้งน้อยบินหารังผึ้งน้อยบินหารังโอ้ผึ้งจ้า เจ้าบินหาอะไร ผึ้งตอบทันใด รังเปลี่ยนผึ้ง แม่ หากินง่ายเหลือเกินในตรงนี้ มันหากินง่ายมากเลยเอาไอ้คนข้างๆ ผึ้ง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 น้อยบินหารังผึ้งน้อยบินหารัง โอ้ผึ้งจ้า เจ้าบิน
หาอะไร ผึ้งต่อทันใด ผึ้งน้อยบินหารัง รังเปลี่ยนผึ้ง ถามเขาด้วยว่าชื่ออะไร
ได้ชื่อแล้วใช่ไหม ได้ชื่อเรียบร้อยใช่ไหม เดี๋ยวพี่ไอ้จะถามมานะ ถามมานะ
นั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอยู่ในความสงบก่อนตอนนี้เราเข้าสู่การ เข้าสู่บทเรียนกันแล้ว
อ่ะ
เราจะรู้แล้วว่า วัตถุประสงค์ของเราสำเร็จหรือไม่
ปล่อย ไอ้โน้ เดี๋ยว โอเค โอเค ได้ชื่อแล้วนะ รู้จักชื่อกันแล้วนะ รู้จักเรียบร้อย รู้จักเรียบร้อยนะ อ่ะนี่
ทดสอบมีรางวัลด้วย
มาหาพี่ไอ้ อะไรแค่นี้ ที่พี่ไอ้ถามครั้งแรกมาก่อนให้พี่ไอ้ถามก่อนนะ